ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องอัคคารีวิววันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถกระบะระดับตำนานที่ได้รับการพัฒนาใหม่หมดจดในปี สองพันยี่สิบหก อย่าง Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก รถรุ่นนี้ไม่ได้มีดีแค่เรื่องความแข็งแกร่งเท่านั้น แต่ยังอัดแน่นไปด้วยความหรูหรา ความสบายและเทคโนโลยีที่เหนือชั้นเหมาะทั้งสำหรับการใช้งานจริง และการเดินทางท่องเที่ยวสุดหรู มาดูกันว่า D-Max สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่นี้จะเปลี่ยนมาตรฐานของรถกระบะในไทยไปขนาดไหน เริ่มจากภายนอกตัวรถ Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก มาพร้อมดีไซน์ใหม่หมดจดดุดันแต่หรูหราในสไตล์ Futuristic Tough ตัวถังดูมีมิติที่ทันสมัยไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Matrix ขนาดใหญ่พร้อมไฟ Daytime Running Light ดีไซน์รูปตัว L ที่ดูเฉียบคมเสริมความสปอร์ตด้วยกระจังหน้าโครเมียมรมดำขนาดใหญ่ที่สื่อถึงพลังและความแข็งแกร่ง เส้นสายบนฝากระโปรงเน้นความโค้งมนแต่เฉียบคม ล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วดีไซน์ใหม่พร้อมยางสมรรถนะสูงเพิ่มความมั่นใจทุกเส้นทาง เมื่อเปิดประตูเข้ามาด้านในบอกเลยว่าคำว่า กระบะ อาจต้องคิดใหม่เพราะห้องโดยสารของ D-Max สองพันยี่สิบหก หรูหราไม่ต่างจากรถ เอส ยู วี ระดับพรีเมียมเบาะหนังแท้นัปป้าสีดำเดินด้ายแดงให้ความรู้สึกสปอร์ตและหรูในเวลาเดียวกัน พื้นที่ภายในกว้างขวางขึ้นกว่าเดิมถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทั้งตอนหน้าและตอนหลังมาพร้อมระบบ Ambient Light รอบห้องที่สามารถปรับได้ถึง หกสิบสี่ เฉดสีเพิ่มบรรยากาศสุดหรูในทุกการเดินทาง ห้องโดยสารตอนหน้าถูกออกแบบให้เอื้อต่อผู้ขับขี่เป็นหลัก พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ตหุ้มหนังแท้มาพร้อมระบบควบคุม cruise control แบบอัจฉริยะหน้าปัดเรือนไมล์ดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วแสดงข้อมูลครบถ้วนตั้งแต่ความเร็ว การขับขี่ในโหมดต่างๆไปจนถึงการแจ้งเตือนระบบความปลอดภัย จอกลางแบบทัชสกรีนขนาด สิบห้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเสียงคมชัดจากลำโพง Bose แปด จุดรอบคันให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในโรงภาพยนตร์ส่วนตัว สิ่งที่หลายคนไม่คาดคิดคือภายในของ D-Max สองพันยี่สิบหก มีการออกแบบโซนพักผ่อนคล้าย ห้องนอนย่อมย่อมสำหรับคนที่ต้องเดินทางไกลเบาะหลังสามารถพับราบได้เกือบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาทำให้เปลี่ยนพื้นที่ตอนหลังเป็นที่นอนได้อย่างสะดวก นอกจากนี้ Isuzu ยังเพิ่มชุด Comfort Pack ที่มาพร้อมหมอนรองศีรษะเบาะนวดหลังไฟฟ้าและพัดลมระบายอากาศในเบาะทั้งสองฝั่งทำให้คุณสามารถพักผ่อนในรถได้จริงระหว่างการเดินทาง ห้องนอนหรือโซนพักผ่อนยังมาพร้อมระบบปรับอุณหภูมิแบบแยกโซน Dual Zone พร้อมช่องแอร์หลังแบบใหม่ที่กระจายลมได้ทั่วถึง แม้จะอยู่เบาะหลังสุดก็ยังเย็นสบาย พื้นห้องโดยสารบุด้วยวัสดุดูดเสียงคุณภาพสูง ช่วยลดเสียงลมและเสียงเครื่องยนต์ได้กว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า ห้องน้ำขนาดย่อมภายในชุดเสริม Adventure Pack ถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการแคมป์หรือเดินทางไกล Isuzu ได้ออกแบบโมดูลห้องน้ำพกพาแบบฝังในกระบะท้าย ที่สามารถเปิดใช้งานได้เมื่อจอดรถ ระบบนี้มีฝักบัวอัตโนมัติพร้อมถังเก็บน้ำขนาด ยี่สิบห้า ลิตร และเครื่องกรองน้ำในตัวรวมถึงชุดอ่างล้างมือพับเก็บได้ ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ทำให้ D-Max สองพันยี่สิบหก เป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการผจญภัยนอกเมืองอย่างแท้จริง กลับมาที่ห้องคนขับหรือ Driver Room บอกเลยว่า Isuzu ยกระดับให้เทียบเท่ารถหรูยุโรป พื้นที่ขับขี่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ เบาะคนขับปรับไฟฟ้า สิบสอง ทิศทางมีระบบจดจำตำแหน่งผู้ขับพร้อมระบบทำความร้อนและระบายอากาศ หน้าจอ Head Up Display แสดงข้อมูลสำคัญตรงกระจกหน้าแบบชัดเจน ระบบขับเคลื่อนใหม่ Isuzu Intelligent Drive ช่วยปรับโหมดการขับให้เหมาะสมกับสภาพถนนโดยอัตโนมัติ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco Power หรือ Off-Road พวงมาลัยตอบสนองได้แม่นยำขึ้นกว่ารุ่นเดิมถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์การบังคับเลี้ยวให้ความรู้สึกนุ่มแต่มั่นคง เหมาะสำหรับการขับในเมืองและต่างจังหวัด ระบบเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดใหม่ช่วยประหยัดน้ำมันและให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวล เครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ เทอร์โบ รุ่นใหม่ให้พละกำลังสูงสุด สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร พร้อมระบบ Hybrid Boost ที่ช่วยเพิ่มแรงม้าในช่วงเร่งแซง และช่วยลดการสิ้นเปลืองน้ำมันได้มากถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้านระบบความปลอดภัย Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก จัดเต็มไม่แพ้ใครทั้งระบบเบรกอัตโนมัติฉุกเฉินระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลนและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศานอกจากนี้ยังมีระบบตรวจจับความเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่ ที่จะส่งเสียงเตือนและแนะนำให้พักหากระบบตรวจจับพบการตอบสนองที่ช้ากว่าปกติ และสำหรับใครที่ชอบการขับขี่แบบออฟโรด D-Max สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมระบบช่วงล่างแบบ Double Wishbone ปรับจูนใหม่พร้อมโช้คอัพแบบ Adaptive Suspension ที่สามารถปรับความแข็งอ่อนอัตโนมัติตามสภาพถนน ทำให้ไม่ว่าคุณจะวิ่งในเมืองทางดินหรือภูเขาก็มั่นใจได้ทุกเส้นทาง ในส่วนของเทคโนโลยีการเชื่อมต่อ Isuzu Connect รุ่นใหม่สามารถควบคุมรถผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือ ไม่ว่าจะล็อกรถสตาร์ทรถเปิดแอร์หรือเช็คตำแหน่งแบบเรียลไทม์ก็ทำได้หมด นอกจากนี้ยังมีระบบแจ้งเตือนเมื่อรถถูกขยับโดยไม่ได้รับอนุญาต ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในชีวิตประจำวัน เมื่อพูดถึงความสบายในชีวิตประจำวัน D-Max สองพันยี่สิบหก ยังมีช่องชาร์จไร้สายสำหรับโทรศัพท์ สอง จุดช่อง ยู เอส บี ซี ทั้งหน้าและหลังรวมถึงช่องเก็บของซ่อนใต้เบาะหลังสำหรับเก็บของสำคัญ นอกจากนี้ยังมีระบบกรองอากาศภายในห้องโดยสารแบบ พี เอ็ม สองจุดห้า ทำให้คุณหายใจได้สะอาดแม้ขับอยู่ในเมืองใหญ่ โดยรวมแล้ว Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก เป็นรถที่ผสมผสานระหว่าง ความแกร่ง และความหรู ได้อย่างลงตัวไม่ว่าจะเป็นภายนอกที่ดุดันภายในที่หรูหราห้องโดยสารที่ออกแบบให้ใช้งานได้จริง หรือเทคโนโลยีที่ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น สำหรับคนที่กำลังมองหารถกระบะที่ขับสนุก ใช้งานได้ทั้งในเมืองและนอกเมือง และยังให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในรถหรูระดับพรีเมียม Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุดในตอนนี้ ทั้งดีไซน์สมรรถนะและฟังก์ชันที่ครบเครื่องเกินคาด แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับ Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่นี้ มันคุ้มค่ากับการรอคอยหรือไม่ คอมเมนต์บอกเราไว้ด้านล่างได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องอัคคารีวิวเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่เราจะนำมาฝากกันอีกในเร็วๆนี้ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ